ครับโอ๋ Chanel ครับผม มื้อนี้สิมาเบิงหอโหวดนะครับ ที่ตั้งเด่นตระหง่าอยู่ทางหน้าผมเนี่ยครับ นี่คือเส้นทางที่จะเข้าไปใน หอโหวดนะครับ บ่รู้ว่า <coughs> ทางในเขาเจ้าสิให้บันทึกภาพหรือเปล่านะครับ ก็ลอง สิพามาเบิงนะครับมาเที่ยว นะครับเส้นทางนี้มาจากเสลภูมินะครับ เพราะว่าเขาทางปุ่นบ่ได้ เขาเจ้ากำลังก่อสร้างสะพานอยู่นะครับ เอานะครับเดี๋ยวไปทอดหมองจอดรถเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังสิเลี้ยวเขา ถนนรอบบึงพระลานชัยนะครับ นะครับผม บึงพระลานชัยสวยงามสวยงาม ไม่รู้ว่าทั้งในหอโบสถ์เขาจะเข้าไปในป่านะครับผม นะครับ หลังจากนั้นเขาก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับผม โอ้รถหลายครับผมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาเจ้าใส่บันทึกภาพหรือเปล่าเนาะอยู่นะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ บึงพระลานชัยหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับ เราก็จะหา หมองจอดรถนะครับผม หาจอดรถ เดี๋ยวผมหาหมองจอดรถสักกันนะครับเดี๋ยวได้วันไหนก็ต้องสิ ถ่ายบรรยากาศเบื้องที่หนึ่งนะครับผม ก็นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับผม นะครับผมอยู่ข้างรถนะฮะ นี่นะครับผม นี่ข้างบนหอโหวดนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในเขาจะให้บันทึกภาพหรือเปล่านะครับ บรรยากาศสวยนะครับ บรรยากาศสวยงาม โดยรอบนะครับ ส่วนด้านหลังเราก็เป็นบึงพระลานชัยนะครับผม เป็นบึงพระลานชัยนะครับ ด้านหน้าหอโหวดนะครับผม นะครับ ลองขึ้นบันไดนะครับทางขึ้นหอโหวดนะครับผม เราก็สิมาที่จุด ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็น่าจะไปซื้อบัตรนะครับ ทางด้านในนะครับผม นะครับผม เดี๋ยว ลงทะเบียนกันนะครับ มาที่ มาล้างมือนะครับผม จากล้างมือแล้วก็ เข้ามาที่ด้านในนะครับผม คือด้านในนะครับผม นะครับนี่มาซื้อบัตรนะครับผม เป็นด้านในนะครับ แสงทิทัศน์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปซื้อบัตรนะครับ พนักงานบริการดีมากเลยนะครับ <laughs> นี่ได้มาแล้วครับผม ซื้อตั๋วมาแล้วครับก็ได้มานะครับผม ผู้ใหญ่50 บาทนะครับ นี่นะครับ นะครับ บรรยากาศด้านในนะครับผม อ๋อ เป็นห้องน้ำนะฮะ ด้านในก็มีนะครับ ก็น่าจะ เป็นสถานที่นะฮะ จอดรถต่างๆนะครับ นะครับ อ๋อด้านหน้าเลยนะครับผม นะครับ มันจะมีQR code นะที่เขา ต้องมาสแกนตรงนี้ครับ นะครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ก็ รอนะครับ น้องๆเขาบริการนะครับ เราก็รอขึ้นลิฟต์นะฮะ นะครับ ระหว่างห้องเทียห้องรอนะครับ มีภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับผม จะเข้าลิฟต์แล้วนะครับมีกี่ท่านครับมัน นะครับ เข้าลิฟต์นะเจ้าหน้าที่เขาก็จะกดให้นะครับ <laughs> บรรยากาศเขาดีก็เสียวๆแป๊บๆนิดนึงนะครับเข้าไปชั้นไหนครับเนี่ย
31ก่อนครับ
อ๋อชั้นที่31ก่อนนะครับ
ใช่ครับลงชั้นนี้นะครับ
เชิญทางนี้เลยนะคะ
นะครับ
ชั้นนี้จะเป็นที่ชั้นที่31นะคะ เป็นจุดชมวิว 360 องศานะคะ
นะฮะ
ถ้าจะไปต่อนะคะขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ
อ๋อเป็นเนาะโอเคครับ นะครับนี่เป็นชั้นที่31นะครับ เมื่อกี้น้องเขาว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นชั้นต่อไปเขาก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือโอ้สูงนะฮะ สูง โอ้ นะครับ31นะครับ องค์พระใหญ่นะฮะตรงปลายนิ้วผมนะครับ โอ้นะฮะ วัดสาทองนะครับ
แล้วมันจะตกลงไปนะ
31ก็จะมีที่ ส่องกล้องนะครับ ก็น่าจะนะครับ10 บาทนะครับ ในการที่จะส่องกล้องเบิ่งนะครับก็จะมี เก้าอี้นะครับผม เก้าอี้นะฮะ นะครับผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบชั้นที่31นะครับ360องศาเพิ่นว่านะครับ ชมบรรยากาศรอบเมืองได้รอบนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ขึ้นมาข้างบนก็จะวิวนิดนึงนะฮะ บรรยากาศรอบนอกนะฮะด้านในหอโบสถ์นะครับถ่ายลงไปที่บึงพระลานชัยนะครับ สวยงามนะสวยงาม โอ้นะครับ โอ้นะครับรถเฮาข้างล่างครับผมคันน้อยๆนะครับผม นะครับนี่นะฮะ สวยงามครับบึงพระลานชัย คล้ายๆรูปแผนที่ประเทศไทยเฮาเลยนะครับ เดี๋ยววนไปเบิ่งรอบๆอีกทีนึงนะ ชั้นที่32นะครับ
ได้ครับ อุ้ยตรงนี้สวย เห็นไหม ได้มองว่า
มาที่ชั้น32นะครับ
ขอให้ได้นั่ง
บรรยากาศสวยงามนะครับผม
ใหญ่ขึ้นยาวเงียบม่วงหลงทางขอให้ไปตามแก้วของทำทาง
ชั้นที่32นะครับ นั่งแนวมองนึงนะครับชั้น32นะฮะ ครับจะมีฝ่ายทางขึ้นทางลงนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปต่อนะครับ ชั้นที่33นะครับผม ก็แต่ละชั้นจะมีจุดที่ ล้างมือนะครับ ชั้นที่32ไป33ก็จะมี โคมไฟระย้าสวยงามนะครับผมสวยงามนะครับ ขึ้นไปชั้น33กันครับ บางชั้นเพิ่นก็มาดัดบ้านแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปที่ชั้นที่34นะครับ โอเคนะฮะ จุดชมวิว ครับอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้น34นะครับผม
สกายว่าเชิญนั่งนี่เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับ นะฮะ ชั้นที่34นะครับ จุดชมวิว อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วจะเป็นชั้น35นะครับอาจจะได้ถอดรองเท้านะครับ นี่นะฮะ จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะฮะ นี่นะครับสกายวอล์กนะครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่2ท่านนะครับนั่ง คอยคำแนะนำอยู่นะครับ นะครับ นะครับ นะฮะ เป็นกระจกนะฮะ น่ากลัวนะฮะ เจอมาความตื่นเต้นนะครับผม นะครับ นี่ครับ จุดที่บรรยากาศลมแรงนะ น่าจะเป็นชั้น35ครับคิดว่าครับ ชั้นครับลมแห้งนะครับ น่าจะเป็นชั้นสูงสุดแล้วมั้งชั้น นะครับ จุดสกายวอล์กก็มีนิด ช่วงหนึ่งนะครับผม ข้างบนเขาบ่อยบันทึกภาพเลยเนาะ
ไม่ค่ะห้ามถ่ายรูปนะคะ
อ๋อห้ามถ่ายรูปห้ามบันทึกภาพนะครับ
ใช่ค่ะตรงโฟโต้การ์ดนะคะ
นะครับผม
ใช่ไหมคะ ค่ะ
คงจะได้เห็นแต่เพราะด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ครับแล้วนะครับ ก็เดินทางกลับลงไปข้างล่างกันนะครับ นะครับ วิวสวยงามนะครับผมข้างล่างเนาะ ครับ เดินทางไปข้างล่าง เดินทางลงเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับผม ระหว่างที่
ปันข้ามม่วงขอให้เป็นผู้ย่านต้องแสงแห่หูอย่าได้มีแนวของข้าก็จองขอให้ได้ดังมุ่งมโนแม่ครับยา
ผมชอบสุ่มนี่นะครับผมสุ่มเนี่ยนะครับ ชอบมากเลยสวยฮะ นะครับ โอเคเจอกันข้างล่างครับผม
อย่าคิดยา เนี่ยห่วง
ระหว่างที่ทางลงผมมาเจอ นะครับ สถานที่สวยนะครับ ลงมาที่ชั้น3นะครับ หลังจากที่เราลงมาจากชั้นที่29นะฮะ แหมผมชอบนะครับตอนนี้ ชอบจังเลย <laughs> แต่ชนเลยนะครับ โอ้ที่นี่ก็จะมี ของชำร่วยนะครับ ของซื้อของฝากนะครับ ตามนะครับของซื้อของฝากนะครับ นะครับโอ้ผมชอบนะครับสั้นเนี่ย นะฮะ ตู้ ATM ก็มีนะครับผม ของฝากก็มีนะครับ นะครับ ไม่มียังครับตัวนี้ ย่างปลาเผ็ดนะครับ จะมีโอ้กล้วย กล้วยกะมี่นะครับผม นะครับ65 บาทนะ เป็นของชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับของหนองพอกเฮา นะครับผมนี่นะครับ มีข้าว แพ็กเกจสวยมากนะครับ สวยสวยสวยนะครับ โอ้สวยครับ นะครับ โอ้นี่ของพระสงฆ์ก็มีนะครับผม ของพระสงฆ์ก็มีนะครับผม ของซื้อของฝากนะครับ นี่ผ้าสวยๆก็มีนะครับผม นะฮะ โอ้สมุนไพรก็มีนะครับผม นี่ผมชอบมากเลยนะครับ ของ หนองพอกนะครับ สิ่งถัดเป็นเขานะฮะ นี่เลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นต่อจากเมื่อกี้นะฮะ ผมชอบอีนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วเครื่องประดับกามี่นะครับ ของซื้อของฝากชั้นที่3นะครับ โอ้เยอะเลยนะฮะ พาไปเบิ่งมุมหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับของซื้อของฝาก โอ้หลายนะของซื้อของฝากครับ เยอะเลยนะฮะ ชั้นที่3นะครับ นี่ ชอบมากเลยนะครับ มีหมดนะครับของกินราคาบ่แพง10 บาทเองครับ นะครับ ไม่แพงแค่10 บาทนี่ก็40ไม่แพง นะครับไม่แพงไม่แพง นะครับผม อ่ะเมื่อกี้ผมเรียกเอาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันแป๊บนึงนะครับ นะครับลงมาแล้วนะครับหลังจากที่ซื้อของที่ชั้น3นะครับ นะครับลงทางลงกันนะครับ นะครับ เป็นยังไงเนาะครับบรรยากาศ นะครับหอโหวตเฮา นะครับด้านหน้านะครับผม ไปเดินทางไปรถกันนะครับ โอเคนะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับผม นี่นะครับเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม สูงมากเลยนะครับผมนะฮะ นะครับผม โน่นนะครับ อ่ะนะครับ เดินทางไปหารถเฮาดีกว่านะครับ กลับบ้านแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เป็นคลิป พามาเบิง หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวนะครับ พอดีเวลาจันจอสิไปรับลูกอยู่โรงเรียนนะครับสิบ่ทันนะครับ อ่ะคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับบ๊ายบายครับผม